สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สินค้าลงใหม่นะ วันนี้วันที่ 30 สิงหานะ 30 สิงหาสินค้าลงใหม่นะครับ ก็เป็นเก้าอี้สปาไอริสนะที่เราขายกัน 59,900 นะครับ 59,900 นะ เดี๋ยวเราจะวัดขนาดให้ดูนะ ความกว้างนะครับ ความกว้างนะจากพนักพิงนะครับ 90 เซนนะ ความสูงนะครับ ความสูงอยู่ที่117 เซนนะ 117 เซน แล้วก็ความยาวนะครับ ความยาวน่าจะอยู่ที่ตรงนั้นอ่างใช่ไหม ก็น่าจะอยู่ที่ 130 เซนนะ 130 เซน ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ full function เลยนะครับ full function เลย เบาะพนักพิงสามารถปรับนวดได้ด้วยนะครับ หน้ากว้างตรงเบาะนั่งนะ หน้ากว้างตรงเบาะนั่งประมาณ 55 เซนนะครับ ตัวอ่างกว้าง 48 เซนนะครับ ก็เลื่อนออกมาได้ แล้วก็มีที่พักเท้าให้ที่ปิดอ่างให้นะครับ ตัวนี้ที่วางมือให้นะครับ มีให้ในเซต แล้วก็มีหมอนอิงหลังให้นะครับ ตัวนี้สามารถดึงทำความสะอาดได้ ดึงออกทำความสะอาดได้ ตัวนี้จะเป็นเบาะนวดนะ เบาะนวด 59,900 บาทนะครับ ตรงมือนะครับ แช่มือได้นะ แช่มือได้ แล้วก็เวลาปล่อยน้ำนะ เวลาปล่อยน้ำกดเป็นกดนะ กดสปริงนะ กดสปริงนะครับ ฟังก์ชันแช่มือนะครับ ส่วนแช่เท้านะ แช่เท้าตรงนี้ก็จะเป็นหมุนตรงนี้ปล่อยน้ำนะครับ หมุนปล่อยน้ำนะ หมุนปล่อยน้ำก็เป็นแช่น้ำวนได้ มีไฟให้ มีฝักบัวให้นะครับ วางเท้าได้อ่ะผมตัวใหญ่ๆนะ หนัก100โลนะ หนัก100โล สูง180นะครับ ก็พอนั่งไปแล้วเล็กไหมใหญ่ไหมนะ ก็อ่ะนั่งสบายๆ ตัวใหญ่ๆนะ หนัก100กิโลได้ ยังเหลือๆนะ อ้วนได้อีกสัก20โลนะ120 130ก็น่าจะได้สบายๆนะครับ แล้วก็ปรับฟังก์ชันโดยรีโมทนะ รีโมทนะครับกดเปิดเขาก็จะมีเซตเวลา 20 นาทีนะกดระบบนวดนะครับ แล้วก็ เอนหลัง เอนหลัง เอ๊ะโอเค ยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่อัตโนมัติก่อน auto อัตโนมัติก่อนนะครับ ก็จะนวดอัตโนมัตินะ โอเค มอเตอร์ต้องกดค้าง ต้องกดค้างนะต้องกดค้าง ปรับขึ้นปรับลงนะครับ สมมติว่าลูกค้ามาทำเล็บเท้าอยู่ใช่ไหม ลูกค้ามาทำเล็บเท้าอยู่ก็จะให้ลูกค้าหลับไปเลยก็ได้นะบางคนผู้ชายตัวใหญ่ๆเนี่ย เนาะนั่ง recliner หรือนั่งอะไรไม่สบายอย่างเงี้ยก็ระหว่างขัดเท้าทำเล็บเท้าหรือแช่เท้าอย่างเงี้ยให้เขานอนยาวไปเลยก็ได้แบบนี้นะเบาะหลังก็นวดให้ก็นั่งสบายนะครับ จะแช่เท้าแบบนี้ก็ได้ระหว่างแช่เท้าคุณผู้ชายรอคุณผู้หญิงทำเล็บไงใช่ไหมเวลามาด้วยกันคุณผู้ชายรอคุณผู้หญิงทำเล็บคุณผู้ชายก็ นอนพักได้นะนอนพักได้โดยการปรับพนักพิงนอนนะครับ ส่วนพอจะขัดเท้าจะแช่เท้าหรือมีงานเข้ามานะมีงานเข้ามาก็ปรับพนักพิงขึ้นกดค้างไว้ยาวๆนะ กดค้างไว้ยาวๆนะครับเอารับโทรศัพท์ได้ระหว่างทำรับโทรศัพท์ทำงานได้นะครับในระหว่างขัดเท้านวดเท้าหรือว่าแช่เท้าทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะก็ลุกขึ้นมานั่งทำงานได้ นะพอทำงานเสร็จอีกรอบก็ปรับนอนนะครับโดยระยะเวลาสามารถตั้งได้นะตั้งระยะเวลาได้นะครับ แล้วก็ลูกกลิ้งนะลูกกลิ้งก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ความหนักความเบานะครับความหนักความเบานะก็จะมี2ฟังก์ชันความหนักความเบานะครับ ให้กดหนักเบาระดับ3นี่ระดับ3ทั้ง2อันเลยก็คือลูกกลิ้งจะขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยนะครับ ก็นวดแรงนวดหนักนวดเบาก็สามารถใช้ได้นะ 59,900 บาทนะครับประมาณนี้นะ ก็เป็นสปาน้ำวนนะโอเคนะก็ประมาณนี้ก็กดปิดได้ โอเคปรับรีโมทคอนโทรลนะครับรีโมทก็ใส่ไว้ตรงนี้เสร็จแล้วลูกค้าใช้บริการเสร็จแล้วก็ลุกได้ส่งแขกนะครับ ตัวนี้ 59,900 บาท ปิดเก็บชึบลูกค้าเป็นคนๆไปนะ